สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาทำ กะเพราหมูสับค่ะ ก่อนอื่นเราไปเด็ดกะเพราที่สวนก่อนดูไมกี้ค่ะ <laughs> นี่ค่ะเด็ดมาแล้วเป็นกะเพราที่ใบใหญ่ แล้วก็แบบธรรมชาติจริงๆเพราะเก็บตามพื้นเลย อันนี้คือวัตถุดิบนะคะ ที่เราจะใช้ก็มีหมูสับ แล้วก็ใบกะเพราที่เราเก็บมาเมื่อตะกี้ แล้วก็ถั่วฝักยาวค่ะ เดี๋ยวเราไปตำกระเทียมกับพริกขี้หนูแห้งค่ะ แต่ว่าวันนี้ได้พริกขี้หนูสดมาด้วยเพราะว่าไปเก็บในสวนมาใส่ไปทั้งขั้วเลยค่ะ เคล็ดลับของความอร่อย หรือความขี้เกียจของแม่ครัว ขี้เกียจเด็ดก็ไม่รู้นะคะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราก็ไปเอาทุกอย่างที่เราตำใส่ในกระทะให้น้ำมันร้อนๆนะคะ แล้วค่อยใส่เข้าไป ให้หอมหอมมากๆเลย ให้เกือบเกรียมค่ะ แล้วเราถึงจะใส่หมูลงไปนะคะ เอาแบบว่าเกือบเกรียมไปเลย นะคะ เคล็ดลับของความอร่อย ก็ต้องมีเล็กๆน้อยๆนะคะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราใส่หมูลงไปค่ะ มาแล้วใส่หมูลงไปเลย แล้วก็แอบมี ซุปก้อนด้วยค่ะ เคล็ดลับของความอร่อย <laughs> อร่อยไม่ได้ด้วยฝีมือแม่ครัวนะคะ มันต้องมีเคล็ดลับบ้าง แล้วเราก็จะทำให้เกือบสุกค่ะ ทำให้เกือบสุกแล้วเราก็จะใส่ถั่วฝักยาวลงไป เพราะว่าเขาจะได้สุกพร้อมกันนะคะ ได้สุกพร้อมกัน เดี๋ยวเราก็จะเติมเครื่องปรุงตามใจชอบเลยนะคะ พี่จอยก็จะแอบใส่น้ำตาลไปเล็กๆน้อยๆค่ะ แค่นี้เองค่ะ จานง่ายๆ อร่อยๆ สบายๆ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะคะ บ๊ายบาย